สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ รวมถึงสมาชิกของชาวลองเทรด Academy นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Knowledge Hub นะครับ เชื่อมต่อความรู้สู่การเทรดนะครับ วันนี้ทิวมาในหัวข้อนะครับ Price Pattern อีกแล้วนะครับ เมื่อคลิปก่อนเราสอนไปเนาะไปตามดูกันได้นะครับ เราสอนเกี่ยวกับตัว bearish ไปนะครับ bearish double top กับ triple top ไป วันนี้เรามาในหัวข้อ bullish กันบ้างนะครับสำหรับสาย buy นะครับ มีทั้ง double กับ triple bottom นะครับ ตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในซีรีส์ของตัว Price Pattern นะ Price Pattern อย่างที่ทิวเกริ่นไปนะ Price Pattern มีหลายหลาย Price Pattern มากนะครับ ทิวก็จะพยายามเลือกมาเฉพาะ Price Pattern ที่มันมีรูปแบบที่พบเจอบ่อยนะครับในการเทรดนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบที่ทิวมองว่าค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์ R ค่อนข้างเยอะนะครับอ่าวันนี้ก็นำเสนอนะครับ Bullish Double กับ Triple Bottom นะครับอ่าคราวนี้ไอ้ Bullish Double กับ Triple Bottom เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอธิบายกันก่อนนะครับ ก็คือเงื่อนไขแรกของ pattern นี้นะครับ ของ pattern Bullish Double Top หรือ Triple Bottom เนี่ยคือราคานะครับอ่าตัวราคาต้องเป็นเทรนขาลงมาก่อนนะครับ สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็พอเป็นเทรนขาลงมาสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับอ่าเราก็จะมาเริ่มสร้างกรอบ sideway อ่าแล้วก็ดีดขึ้นไปอ่ารูปแบบมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างเห็นไหมฮะราคาเป็นเทรนขาลงมานะครับ แล้วก็มาสร้างกรอบเห็นไหมฮะแล้วก็มีการ breakout ไปนะครับอ่าคราวนี้จุดตรงนี้นะครับ จุดตรงเนี้ยเราจะใช้เรียกว่า double หรือ triple bottom เนี่ยมันก็คือโซนที่มันมีลักษณะของการ sideway ถูกต้องไหมฮะมันมีลักษณะของการ sideway ถ้าสมมติว่าพอมันลงมาสร้างกรอบนะครับอ่ามันสร้างกรอบเป็นแบบนี้ แล้วก็ดีดขึ้นมาเห็นไหมฮะตรงจุดเนี้ยนี่ฮะหนึ่ง สองเราจะเรียกว่า double bottom นะครับเพราะมีสองอันนะครับอ่าในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดราคามันตกลงมานะครับ เราก็สร้างฐานอย่างนี้อ่าแล้วก็ดีดไปอย่างนี้อ่าตรงจุดนี้นะครับ เราจะเรียกว่า triple bottom นะเพราะว่ามันสร้างจุด low ไว้สามจุดใช่ไหมฮะหนึ่ง สอง สามโซนแนวนี้เห็นไหมฮะอ่าที่ใช้เรียกต่างกันว่า double top กับอ่าตัว triple อ่าโทษทีฮะ double bottom กับ triple bottom เนี่ยมันต่างกันตรงที่ตัวจุด low นะครับ ถ้าเกิดมันทำ low สองหัวนะครับ low สองหัวจะเรียกว่า double low สามหัวเรียกว่า triple นะครับอ่าคราวนี้เราไปดู step นะครับ step ในการเข้าเทรดนะครับของ Price Pattern ในรูปแบบนี้นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ สมมติว่าเราเห็นตัวราคาอย่างที่บอกเนาะราคาเป็นเทรนขาลงมานะครับ พอเป็นเทรนขาลงมาเสร็จปุ๊บ เราเริ่มเห็นการสวิงแล้วนะครับ ราคามันไม่ทำ low แล้วนะครับ ราคามันไม่ทำ low แล้ว ตรงเนี้ยพอราคาไม่ทำ low ตรงเนี้ยราคามันจะสร้างกรอบนะครับ ราคาจะสร้างกรอบอ่าราคาจะสร้างกรอบตรงนี้ อย่างแรกคือเราต้องดูว่าตอนนี้ asset ที่เราเทรดเนี่ยเป็นเทรนขาลงมาใช่ไหมอ่ะสมมติเราเฝ้าติดตามตัวใดตัวหนึ่งเนาะสมมติเป็นทองคำทองคำลงมาเรื่อยๆเลยลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ แล้วตอนนี้มันเริ่มที่จะไม่ทำมันเริ่มที่จะไม่ทำ new low มันเริ่มที่จะไม่ทำ new low แล้วก็เกิดการ sideway ในกรอบนะครับอ่าตรงนี้มันจะอยู่ในซีรีส์ drop base rally นะครับ drop base rally ที่อธิบายไปเนาะ drop ลงมาก็คือลงเนาะ base ก็คือพักฐานแล้วก็แรลลี่ต่อนะครับอ่า drop base rally ก็คืออยู่ในซีรีส์นี้นะครับ คราวนี้เวลาที่เราจะเข้าออเดอร์พอเราได้จุดที่มันสะสมแล้ว หรือ range ที่มัน sideway แล้วใช่ไหมครับ step แรกเห็นไหมฮะหลังจากราคาเป็นเทรนขาลงมาสักระยะ ราคาจะมีการ sideway ในกรอบใช่ไหมฮะหนึ่ง step หนึ่งก็คือราคา sideway ในกรอบเนาะ step สองก็คือพอเราเจอจุดที่มันเป็น range แล้วอ่าเราต้องเริ่มมามองแล้ว เพราะว่าตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นตามซีรีส์นี้ก็คือ drop base rally นะครับหรือ drop base drop ก็ได้ drop base drop จะเป็นอย่างนี้อ่าเดี๋ยวดูขออธิบายนิดนึงนะครับ drop base drop เนี่ย drop base แล้วก็ drop ลงอ่าตรงนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งในจุดที่มันเป็น base เนี่ยหรือจุดที่มัน sideway ครับ มันสามารถที่จะเล่นได้ทั้งหน้า buy แล้วก็หน้า sell เนาะใครศึกษามายังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วย เดี๋ยวไงทิวจะอัพเรื่อง price pattern ลงให้เยอะที่สุด แล้วก็เป็น price pattern ที่สำคัญที่สุดเนาะแต่ว่าเนี้ยเรามาพูดในซีรีส์ของ Drop Base Rally ก่อนนะครับ ก็คือหน้า buy เนาะอ่าคราวเนี้ยพอราคามัน sideway ในกรอบใช่ไหมครับอ่าพอราคามัน sideway ในกรอบเนี่ยพอราคามันย่อลงมาแบบนี้ แล้วขึ้นไป test โซนแถวแถวแนวต้านของกรอบ sideway แล้วเนี่ย step สองเนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าเราจะเล่นมันแนวไหน เราจะวาง เอส แอล ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็คืออาจจะวาง เอส แอล อยู่กึ่งกลางของกรอบนะครับ อยู่กึ่งกลางของ range นะ ของ range sideway ของ range base เนี่ย หรือบางท่านอาจจะวางใต้แนวรับสำคัญหรือใต้ใต้แนวรับของกรอบ sideway ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเทรดแบบไหนนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเออเราอ่านกราฟแล้วเนี่ยกราฟมันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเรามองว่าเออกราฟเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นได้หลายๆ point อ่าเราก็มาคำนวณกับ range ตรงนี้ ถ้าเกิดเรา เอส แอล ไปเนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกในจุดที่มันต่ำกว่าแนวรับสำคัญของของ range เนี่ย ตรงนี้มันจะเสียกี่ point แล้วถ้าเกิดเราได้เราจะได้กี่ point นะครับ ก็พยายามคำนวณ อาร์ ให้ได้เกิน สอง เท่าแล้วกันนะครับ ตรงนี้อ่าแต่บางคนก็ไม่อยากที่จะ stop loss เยอะนะครับเขาก็วางที่กึ่งกลางของกรอบก็ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดเขามองราคามันอาจจะไม่ได้ไปไกลมากนะครับ ก็จะได้อ่าเป็นการ money management ด้วยนะครับอ่าโอเค คราวนี้ step ที่สองเนาะเราต้องรู้ว่า เอส แอล เราอยู่ตรงไหนนะครับ step ที่ สาม ก็คือรอราคานะครับ ทะลุผ่านกรอบ sideway ตรงนี้นะครับอ่าสมมติว่าราคามันทะลุกรอบตรงนี้เห็นไหมฮะ จุดเนี้ยไอ้แท่งเขียวๆเนี่ยที่มันทะลุมาตรงนี้เราก็เปิด order buy ได้นะครับ เปิด order buy นะครับ คราวนี้เราจะมี สอง จุดแล้วนะ ออก order buy ไปนะครับ เมื่อราคาทะลุหรือ break out ผ่านกรอบ sideway ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ได้จุด เอส แอล แล้วที่เราเลือกมาเนาะว่าจะ เอส แอล กึ่งกลางหรือ เอส แอล ใต้กรอบนะครับ คราวนี้ step ต่อมา step ที่ สี่ ก็คือ วาง ที พี นะครับ คราวนี้ ที พี เนี่ยส่วนมากเขาก็จะเลือกสวิงนะครับ ตรงนี้เวลาเลือกนะครับ เลือกสวิงสุดท้ายนะครับ สวิงสุดท้ายก่อนที่มันจะทุบลงมาเป็นเทรนขาลงแรงๆ อ่า ตรงนี้สมมติว่าตรงตรงนี้เป็นสวิงสุดท้ายเนาะ swing high สุดท้าย อ่า ตรงนี้เราก็ลากกรอบนะครับ อ่า เราก็ลากกรอบตรงนี้ ตีเป็นโซนที่เราจะ ที พี เห็นไหมฮะ พอราคามันเคลื่อนตัวขึ้นมา อ่า พอราคามันเคลื่อนตัวขึ้นมานะครับ แตะ ที พี เราตรงนี้ ตรงนี้โซนแถวๆนี้เราก็ปิดออเดอร์ไป อ่า อันนี้ก็เป็นหลักการเทรดของ Bullish Double แล้วก็ Triple Bottom นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุดความรู้ของในส่วนของ Price Pattern นะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ คราวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกราฟจริงนะครับ ไปดูกราฟจริงกันก่อนนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้คือกราฟจริงนะครับ อ่า ตัวอย่างอาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนในตลาดจริงนะครับ ในตลาดจริงเนี่ย ถ้าเกิดเรามีความรู้เยอะนะครับ มีหลายๆทฤษฎีในหัวแล้วเข้าใจมันจริงๆเนี่ย เราจะมาประยุกต์ใช้นะครับ ประยุกต์ใช้ในการเทรดแล้วก็เพิ่ม win rate ของเรานะครับ ที่หวังตรงนี้ หวังแค่ตรงนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนพยายามหาความรู้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เข้าใจมันจริงๆนะครับ เข้าใจมันให้ลึกนะครับ แล้วคราวนี้ทุกศาสตร์ของเทคนิคเนี่ย เดี๋ยวพอศึกษาไปเนี่ยทุกท่านจะรู้ว่ามันเชื่อมโยงกันนะครับ มันเหมือนจุดต่อจุดใช่ไหมครับ พยายามจิ้มจุดในกระดาษขาวๆเนี่ย พยายามจุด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 ลงไปให้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าจุดต่างๆเนี่ยคือความรู้ที่เราสะสม ถึงวันหนึ่งเมื่อจุดมันมากพอเนี่ย มันจะลากต่อกันไปได้เอง อ่า ประมาณนั้น โอเค เข้าเรื่องนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกราฟจริงนะครับ เห็นไหมฮะ กราฟจริงอย่างที่บอกเนี่ย เราเมื่อราคาเราเห็นราคาเห็นไหมครับ มันเป็นเทรนขาลงมา อ่า ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้เริ่มจะเป็นลักษณะของการ sideway ไม่ทำ low ละ แล้วก็เบรกขึ้น เห็นไหมฮะ ตรงนี้เราต้องอ่านให้ออก อ่ะ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ อ่า เมื่อเราเห็นราคาเป็นเทรนขาลงมาใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ เทรนขาลงมาเรื่อยๆ ตรงเนี้ยเราสังเกตเห็นว่ามันจะเริ่มไม่ทำ low แล้วก็ break out ขึ้น อ่า คราวเนี้ยพอเริ่มไม่ทำ low ตรงเนี้ยเราก็มาสร้างกรอบนะครับ อ่า เดี๋ยวทิวเอาตรงนี้ก่อนนะ จะได้เห็นกรอบชัด สมมติว่ากรอบเราสร้างบริเวณตรงนี้ ถึงตรงนี้ อ่า ถูกไหมฮะ พอเราสร้างกรอบเสร็จใช่ไหมครับ อย่างที่บอก step แรกเนี่ยคือสร้างกรอบให้ได้ step ที่สองคือ อ่า เราเห็นละ เอส แอล อยู่ตรงนี้กับ เอส แอล ข้างล่างใต้กรอบ ถูกไหมครับ step ที่สามก็คือรอราคามัน break out ขึ้น ตอนนี้ break out แบบเปิด gap เลยนะ ตรงนี้มีพลังมากนะครับ อ่า break out เสร็จปุ๊บ เราเปิด buy ไปนะครับ เปิด buy ไปนะครับ step ที่สี่ก็คือเราไปดูสวิง อ่า สมมติว่าในเนี้ย สมมุติว่าสวิงล่าสุดอ่าคนอาจจะอย่างนี้สวิงตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าหรือสวิงตรงนี้ เป็น ที พี ก็ได้นะครับ หรือสวิงตรงนี้ เป็น ที พี ก็ได้ หรือเป็นจะเป็น swing high สูงสุด เป็น ที พี ก็ได้คราวนี้คำถามคือพอเจอกราฟจริงใช่ไหมทุกคนจะงงว่าเออแล้วเอาตรงไหนเป็น ที พี ดีสวิงตรงไหนอะไรเงี้ยจริงๆทิวอ่ามีสอนเรื่อง multiple time frame ไปก็ไปศึกษาดูแล้วกันครับถ้าสมมติว่าเราเราวาง ที พี เนี่ยอันนี้เป็น ที พี ในใจเราอยู่แล้ว เพราะเป็น swing high สูงสุดใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นเป้าที่เราอยากได้ สมมติว่าทิวเลือกสวิงนี้ เพราะว่ามองว่าราคาเนี่ยมันมีโอกาสไปถึงอ่าแต่ว่ามันมีโอกาสไปถึงน่ะมันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไปถึงนะครับ มันมีโอกาสไปถึง คราวนี้สิ่งที่เราเช็คได้ก็คือ เราต้องไปเช็คใน lower time frame นะครับ หรือ time frame ที่สั้นลงว่าตัวกราฟเนี่ยโครงสร้างเนี่ยมันมีการเสียโครงสร้างหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดกราฟมันไม่มีการเสียโครงสร้างเนี่ยกราฟมัน มันเบรก โครงสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ แบบนี้ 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 เราก็ถือ run ไปได้เรื่อยๆนะครับ เราก็ถือ run trend ไปเรื่อยๆนะครับ แต่สมมุติว่าเราเลือกเอาใหม่นะ เราเลือก ที พี ตรงนี้ สมมตินะ เราเลือก ที พี ตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ชุดเนี้ยเรายังไม่รู้เพราะกราฟยังไม่เกิด เราเข้า buy ไปตรงนี้นะครับ เรา หมายมั่นว่าจะขายตรงนี้ อ่า ขายที่ ที พี ตรงนี้ ปิดออเดอร์ที่ ที พี ตรงนี้ แต่ว่าตัวโครงสร้างราคาใน lower time frame ใช่ไหมครับ สมมติว่ามันอย่างนี้ อ่า อ่า มันเริ่ม เสียโครงสร้างถูกไหมครับ อ่า มันเริ่ม change of character ตรงเนี้ย อ่า พอ change of change of character เสร็จปุ๊บ มีการ confirm อีกนะครับว่าเปลี่ยนเทรนเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ย change และตรงนี้ confirm ว่าเปลี่ยนเทรนตรงนี้ confirm ว่าเปลี่ยนเทรนอันเนี้ยสมมติว่าใน lower time frame ตรงเนี้ยเราก็เลือกที่จะปิดออเดอร์ก็ได้ใช่ไหมครับ อาจจะไม่ถึง ที พี อาร์ เราเลือกปิดไปก่อนเพื่อ take risk ตรงเนี้ยก็ทำได้เหมือนกัน อ่า ตรงนี้นะครับ ก็ ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ แต่ทิวเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดใครกด ติดตามแล้วก็กดถูกใจไว้ แล้วก็ฟังทิวทุกคลิปเนี่ยทิวคิดว่ายังไงก็ไปถึงระดับ advance ด้วยกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับ ซีรีส์ของ Knowledge Hub ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการกระจายความรู้สู่เรื่องของการเทรดนะครับ ให้เทรดเดอร์ทุกท่านนี่แหละนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ไปให้กับคนที่กำลังศึกษาเรื่องการเทรดใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับ Indicator Long Trade Mood Capital One นะครับของ Long Trade Academy นะครับ Indicator ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ยังวิเคราะห์กราฟไม่เก่งนะครับ ยังตีโซนไม่เก่งนะครับ ตรงนี้ Indicator ตัวนี้จะบอกสัญญาณซื้อสัญญาณขายที่มี win rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับ รวมถึงโซนที่แม่นยำนะเพราะว่าโซนที่เราตีเนี่ยถูก กลั่นกรองมาจากตัว Order Block ที่มี Fair Value Gap นะครับ ซึ่งจะเป็นโซนที่สำคัญนะครับในการ buy ในการ sell order นะครับท่านใดสนใจนะครับอย่ารอช้านะครับ ท้าให้ลองจริงๆนะครับ สามารถกดที่ลิงก์นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรืออพิมพ์คำว่าสนใจนะครับ ตามแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ท่านได้เห็นสื่อโฆษณาตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินส่งข้อมูลเงื่อนไขให้นะครับ อย่ารอช้านะครับ รีบๆสแกนรีบๆกดกันเข้ามานะครับจำนวนจำกัด